อาจารย์ครับปัจจุบันเนี้ยปีเซี๊ยะคนนำมาทำเป็นเครื่องประดับเยอะมากใส่แบบไหนครับถึงงานจะรุ่งเงินจะปังครับ
ครับตอบปัญหานะครับต้องบอกว่าผีเซียเนี่ยเป็นสัตว์ในตำนานของจีนนะครับเหมือนฟุกเก๋าฟุกเก๋าก็คือสิงโตทุกคนจะรู้จักคือในนามว่าสิงโตหน้าบ้านหรือผีเซียผีเซียก็จะมีตำแหน่งของผีเซียผีเซียปัจจุบันเนี้ยก็จะเอามาใช้ทำเกี่ยวกับกำไลข้อมือนะครับเพื่อจะ เร่งโชคลาภผีเซียมีหน้าที่ทำอะไรในความศาสตร์ความเชื่อก็คือผีเซียเนี่ยเป็นศาสตร์ ในเกี่ยวกับโชคลาภเงินทองนะครับทุกวันนี้ก็มาทำเป็นกำไลบ้างทำเป็นแหวนบ้างทำเป็นสร้อยหรือเป็นจี้นะครับผีเสียในตำนานเนี้ยก็เกี่ยวกับโชคลาภแต่ก็ถามว่าในความรู้สึกของอาจารย์และก็ในความตามวิชานะครับผีเสียเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งซึ่งสร้างตามหลิวปังขนาดตามหลิวปังนะครับหรือตามก้อนอัญมณีที่จะมาแกะในตามโบราณ นะครับว่าผีเสียเนี่ยจริงๆแล้วเป็นสัตว์ โชคลาภซึ่งตั้งอยู่หน้าประจันของตัวบ้านหรือประจันอยู่ในห้องโถงประจันคือว่าหันหน้าออกหน้าบ้านนะครับเพื่อรับโชคลาภเข้าในบ้านนั่นคือศาสตร์ความเชื่อปัจจุบันนี้มาทำกำไลข้อมือก็ถามว่าผู้หญิงเนี่ยใส่ผีเสียในด้านขวานะครับ ผู้ชายในใส่ในด้านขวาเป็นจริงถ้าเป็นกำไลก็ถือว่าดีนะครับเป็นเกี่ยวกับโชคลาภ เงินทองนะครับประมาณนี้ครับในศาสตร์ความเชื่อของผีเสียครับผม